จักรพรรดิมังกร นี่คือจักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สุด นี่มันเป็นไปได้ยังไง ไปเถอะ พี่เขย อย่าทิ้งฉันไว้ หยุนอี พลังบำเพ็ญของลู่ชิงอัน กลับสูงกว่าของฉันเสียอีก นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ศิษย์อย่าให้เขามีอิทธิพลต่อเธอ ลู่ชิงอันเป็นชาวแดนมาร จิตใจชั่วร้าย เพียงแค่เธอฝึกจนถึงจุดสูงสุดของจักรพรรดิจะต้องบดขยี้เขาแน่นอน ฉันจะฝึกฝนอย่างขยันขันแข็ง ให้เร็วที่สุดในการเกินลู่ชิงอัน พ่อที่นี่คือดินแดนมาร รู้สึกเหมือนกับดินแดนเทพ ไม่มีความแตกต่างเลย ทิวทัศน์ของดินแดนมารและดินแดนเทพ คล้ายกัน แค่มีพลังมารมากขึ้นเท่านั้น พ่อมาที่นี่ทำไม แม่ของเธอให้ของขวัญกับน้องชายเธอ อาวุธเทพชิ้นหนึ่ง ฉันจะไม่ให้เธอแพ้น้องชายของเธอ ต่อไป พ่อจะมอบอาวุธเทพที่เคยใช้มาก่อน ให้กับพวกเธอ จือเซวิน ดาบวิเศษที่ไม่มีใครเทียบได้ ชื่อว่าดาบแห่งโลกเก้าภูมิ พ่อมอบมันให้เธอแล้ว ดาบวิเศษที่เหนือกว่าดาบระดับ10พ่อ ฉันไม่สามารถรับได้ ดาบเล่มนี้มีค่ามากเกินไป ดีกว่าดาบของน้องชายมาก ด้วยพลังบำเพ็ญของฉันในตอนนี้ ยังไม่คู่ควรกับดาบเล่มนี้ แค่เพราะเธอเป็นลูกสาวของฉัน ในร่างของเธอนั้นมีเลือดของฉันไหลเวียน สิ่งใดในโลกนี้ เธอสมควรได้รับทั้งหมด ถือไว้ พ่อ เซินเซินมีของขวัญไหม เซินเซินมีแน่นอน พ่อให้เกราะป้องกันตัวชิ้นหนึ่ง ดีไหม ว้าว ข้อมือที่สวยงามมาก เมียวเมียวชอบ ขอบคุณพ่อ ชุดรบเลือดนี้ แม้แต่ระดับจักรพรรดิ การโจมตีของผู้แข็งแกร่งระดับสูงสุด ก็สามารถป้องกันได้ สามารถปกป้องเมียวเมียวได้ดีแล้ว พ่อ ฉันสามารถตั้งชื่อให้ข้อมือนี้ได้ไหม แน่นอนว่าได้ มันเหมือนวงกลม ก็เรียกว่าโดนัทเถอะ
甜甜圈吧。
พวกเธอนอนเร็วๆวันนี้นะ เล่นในนั้น
爹带你们去城里玩吧。
สามี ฉันผิด
我错了。
ฉันจะทำใจให้เลิกกับเธอได้อย่างไร ท่านเจ้าของท่านช่างเก่งจริง
你可真厉害！
ๆ นี่ยังสามารถไม่หวั่นไหวได้ ยังไงก็ไม่ใช่เรื่องจริง ทำไมไม่ร่วมมือกับฉันล่ะ ไม่ใช่ว่ามันสนุกกว่าหรอกเหรอ ชายหญิงมีความสุข ต้องมีความรักซึ่งกันและกันถึงจะได้ ถ้าคุณยุ่งอีก ฉันจะให้คุณออกไปไม่ได้ตลอดไป ยังเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวอยู่
情种，哎，
มีโชคดีแต่คุณก็ไม่ได้สนุก ฮึม ฮึม นี่คือเมืองดินแดนมารเหรอ
原来这里是魔女城啊，
ดูเหมือนกับเมืองอื่นๆ
看起来和其他城市没什么区别嘛。
ก็ไม่มีอะไรแตกต่างเลย ฉันยังคิดว่า
我还以为魔域到处都是打打杀杀呢。
ดินแดนมารมีอยู่ทั่วทุกที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ 1. ผู้ฝึกมารก็เป็นคน แค่ดูดซับพลังมารเข้าไป ก็จะเกิดใจมารได้ง่าย ก็จะดูร้ายกว่าคนที่ฝึกเทพ สู้รบมากขึ้นหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ คนบ้าเห็นใครก็ฆ่า ช่วยด้วย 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 หยุด เกิดอะไรขึ้น หัวหน้า สาวน้อยคนนี้ดูดีจริงๆ จับเธอ คืนนี้จะสนุกแล้ว ความสนุกเป็นเรื่องเล็กน้อย สาวน้อยคนนี้มีของบางอย่าง ต้องได้มันมา หัวหน้าไม่ต้องกังวล เธอหนีไม่พ้น น่ารังเกียจ ผู้ชายตัวใหญ่สองคนอยู่ที่นี่
大男人在这里欺负女孩子，
ข่มเหงผู้หญิง ทำไม อยากช่วยเหรอ แต่ฉันไม่อยากให้พ่อมีปัญหา มีพ่อคอยช่วยเหลือเธอ เธอกลัวอะไร ทำอะไรก็ได้ตามที่อยากทำ ฉันมีพลังบำเพ็ญเทพอยู่เต็มตัว ถ้าลงมือจะโดนโจมตีหรือเปล่า มาที่นี่กี่คน พ่อจะจัดการให้เธอได้มากแค่ไหน
好，
ดี
爹，
พ่อ งั้นฉันมาแล้วนะ
那我来了，正好试试新武器，
พอดีได้ลองอาวุธใหม่ ฉันมาช่วยเธอ
我来助你。
อะไรนะ สาวน้อยคนนี้เป็นพวกเดียวกัน ไม่ถูกต้อง เธอใช้พลังจิตไม่ใช่พลังมาร เธอเป็นคนจากดินแดนเทพ คนจากดินแดนเทพมาที่ดินแดนมารของเรา ฆ่าคนบริสุทธิ์อย่างไม่เลือกหน้า เราจะร่วมมือกันจัดการมัน สมบัตินั้นจะตกเป็นของผู้ที่มีโชค เพื่อนร่วมทางเรามาร่วมมือกันเถอะ พ่อ
这宝剑还真丑呢。
ดาบวิเศษนี้ใช้สะดวกดีนะ ถ้าชอบก็โอเค เป็นผู้เชี่ยวชาญจากนิกายซากศพ ตอนนี้มีเรื่องน่าสนใจให้ดูแล้ว ดาบวิเศษนี้เป็นของเธอ ทำไม อยากได้ ลูกสาวของเธอกำลังฝึกฝนวิชาพลังเทพ น่าสนใจ งั้นฉันจะให้ทางรอดกับครอบครัวเธอ ทางรอดหนึ่งเส้น ส่งดาบวิเศษออกมา ปล่อยพวกเธอไป ถ้าฉันไม่ส่งล่ะ ไม่ส่ง งั้นฉันจะทำให้ครอบครัวเธอกลายเป็นซากศพ พลังบำเพ็ญของลัทธิซากศพแปลกประหลาดและคาดเดาไม่ได้ ชายคนนี้มีครอบครัว อยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ พูดเรื่องไร้สาระจริงๆทำไมถึงถูกกดดันอย่างสิ้นเชิง ไม่ นี่เป็นไปไม่ได้ บังเอิญจัง ก่อนที่บรรพบุรุษของพวกคุณจะตาย คำพูดที่เขาพูดเหมือนกับคุณแปะ คนของลัทธิซากศพของพวกคุณ ยังมีความเข้าใจที่ดีจริงๆ อะไร บรรพบุรุษถูกคุณฆ่า หรือว่าคุณคือจักรพรรดิแห่งราตรีนิรันดร์ พ่อเก่งมาก ทำไมคุณไม่กลัว ไม่กลัวพ่อหล่อมาก
真乖。
ไม่ผิดหวังที่เป็นลูกสาวของลู่ชิงอัน ใครที่ก่อเรื่องในเมืองของจักรพรรดิไม่รู้จักความตาย คือเจ้าของเมือง เจ้าของเมืองมารคือหนึ่งในผู้แข็งแกร่งที่สุดของดินแดนมาร หนึ่งในผู้แข็งแกร่งระดับสูงสุด พ่อและลูกสาวคู่นี้ต้องเดือดร้อนแล้ว ถึงกับเรียกเจ้าของเมืองมา ฉันจะต้องเดือดร้อนอีกแล้วเหรอ ทำไมฉันถึงโชคร้ายขนาดนี้ คนแก่ที่ไม่ตายคนนี้ ก็ยังชอบทำตัวเป็นคนสำคัญอยู่ ยินดีต้อนรับเจ้าของเมือง
恭迎城主。
มาจากไหนกันหนอพวกมด ขึ้นชื่อว่าเป็นข้าว ฉันคือพ่อของคุณ มดตัวเล็กกล้าหาญจริงๆ เสียงนี้ดูเหมือนจะเป็น ก็เป็นเธอจริงๆ ไม่ได้เจอกันมาหลายปี เธอไปไหนมานะ อย่าขยับ สั่นไปสั่นมาอยู่กับลูกสาวฉัน ลูกสาวของเธอ ดูแล้วก็ไม่เหมือน เธอก็ไม่ดุด้วย ไปให้พ้น ลูกสาวฉันต้องดูอย่างนั้นเหรอ จมูกกับตานี้ เหมือนฉันแปะ เอาล่ะ พ่อ นี่ใครนะ เขานะ เป็นเพื่อนเก่าของพ่อ เรียกเขาว่าแก่ไม่ตายก็พอ แค่นั้นก็พอ เธอ งั้นไม่ควรเรียกว่ายายเหรอ สวัสดีคุณปู่ เฮ้เธอน่ารักจริงๆ เธอสุภาพกว่าพ่อเธอมาก คุณปู่เสี่ยว ฉันเป็นลูกสาวคนโตของพ่อ ลู่จือเซวิน อะไรนะ เธอยังมีลูกสาวอีกคน นี่ ลูกสาวที่สวยของเธอ ทำไมถึงมีมากมายขนาดนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันไม่ใช่ เธอไม่ใช่ เธอ กลิ่นที่คุ้นเคยมาก เธอใช้นามสกุลอะไร กลับ ขอรายงานท่านผู้มีประสบการณ์ ลูกสาวคนเล็กชื่อซุนหมินจือ ลูกสาวฉันมาที่ดินแดนมาเป็นครั้งแรก พวกเธออายุใกล้เคียงกันด้วย ช่วยพาเธอทำความคุ้นเคยหน่อยนะ ดี จือเซวิน ต่อไปเธอจะเป็นเพื่อนของคุณในดินแดนมาแล้ว สาวคนนี้มีอะไรพิเศษไหม คุณไม่สังเกตเหรอ เธอมีบรรยากาศพิเศษอยู่หรือเปล่า และเธอยังนามสกุลซุนอีกด้วย หรือว่าเป็นลูกหลานของลุงซุน อาจเป็นไปได้ กลับบ้านด้วยกันเถอะ ไปกันเถอะ เด็กๆ มาที่นี่กับคุณปู่ ไม่ต้องเกรงใจ กินให้เต็มที่เลย อร่อยมากเลย คุณปู่เสี่ยว พ่อของฉันดังในดินแดนมารไหม นั่นเป็นเรื่องธรรมดา ในดินแดนมารที่สามารถเก่งกว่าฉันได้สักหน่อย ก็มีแค่พ่อของคุณ เพียงแค่เอ่ยถึง ชื่อเสียงของจักรพรรดิแห่งราตรีนิรันดร์ทุกคนรู้จัก จักรพรรดิแห่งราตรีนิรันดร์เกิดอะไรขึ้น ฉันน่ากลัวเหรอ ไม่ ไม่มี มินจือ พ่อของฉันใจดีมาก ไม่ต้องกลัว กินให้เยอะๆ
我爹真的很有名，
พ่อของฉันจริงๆดังมาก ไม่ใช่แค่ดัง แทบจะไม่มีใครไม่รู้จัก
不知无人
ไม่มีใครไม่รู้ เขาสามารถบดขยี้
可以碾压大地境巅峰强者，
ผู้แข็งแกร่งระดับสูงสุดในดินแดน และเขาเคยคนเดียว
他曾经一个人杀穿了整个魔域，
ฆ่าผ่านทั้งดินแดนมาร มีชื่อเรียกว่ายมทูตที่มีชีวิต
人称外号魔灵。
พ่อ
爹，你以前那么厉害，怎么不跟我们说呢？
คุณเก่งมากเมื่อก่อน ทำไมไม่บอกเราเลยล่ะ ไม่มีทางทำได้ก่อนหน้านี้ที่ดินแดนเทพ ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้ แต่จากนี้ไปคุณต้องจำไว้ ตราบใดที่มีพ่ออยู่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกคุณก็ไม่ต้องกลัวอะไร โอ้ใช่แล้ว ลู่ชิงอัน แม่ของเด็ก ทำไมไม่มาด้วยกัน แม่ของเด็ก
他娘
ได้แยกทางกับฉัน ดังนั้นฉันจึงพาทั้งสองคนมาที่ดินแดนมาร นี่มันเรื่องอะไร ผู้หญิงคนนั้นต้องคิดไม่ตกขนาดไหน ถึงกับแยกทางกับจักรพรรดิแห่งราตรีนิรันดร์ เขาคนนั้นได้บรรลุแล้ว จักรพรรดิมีผู้บริสุทธิ์ จะมองฉันได้อย่างไร จักรพรรดิมีผู้บริสุทธิ์ ไม่แปลกใจเลย แต่คุณน้องชาย ก็ไม่ต้องเสียใจมากนัก ด้านนี้ของดินแดนมาร ยังมีผู้หญิงดีๆอีกมากมาย เช่นนั้นก็พูดถึงนางเทียน เธอค้นหาคุณในดินแดนมารมาหมื่นปี เธอชอบคุณจริงๆ ไม่ใช่แม่สื่ออีกแล้ว ดีๆไม่พูดแล้ว จริงๆไม่รู้จักคนดี ใช่แล้ว เดี๋ยวจะให้วิชาของเธอ ให้ฉันหนึ่งเล่ม ฉันจะให้ลูกสาวของฉันฝึกฝน ฉันกับแม่ของเธอยังมีเดิมพันกันอยู่ พูดได้ เรามากินข้าวกันก่อน กินข้าวเสร็จแล้วออกไปฝึก กินกินกิน นี่คือพระราชวังสายฟ้าของฉัน หลานสาวสองคน อยากเรียนไหม สนุก30สนุกเค ฉันก็อยากได้ลูกบอลไฟฟ้านี้ อะไร เริ่มต้นวิชาสายฟ้าทันที ความสามารถของเซินเซินสูงกว่าฉันอีกนิดหน่อย ดูเหมือนเซินเซินและเหมียวเหมียวเหมาะกับวิชาของเธอมาก ฉันไม่สน ลูกแกะ ฉันต้องการเซินเซิน เป็นศิษย์คนโปรดของฉัน ดีงั้นเมียวเมียวก็เรียนกับเธอเถอะ เยสามารถฝึกกับคุณปู่เสี่ยวได้แล้ว ดี เมียวเมียวเชื่อฟังจริงๆ คุณปู่ต้องสอนอย่างเต็มที่แน่นอน สอนสิ่งที่เธอสอน เก่งกว่าพ่อของเธออีก เป็นไงบ้างจือเซวิน วิชาสายฟ้านี้ คุณคิดว่ามันเข้ากันไหม
我觉得和这个功法并不契合。
ฉันคิดว่าฉันกับพลังบำเพ็ญนี้ ไม่เข้ากัน ไม่เป็นไร พ่อจะหามาให้เธออีก ที่เข้ากันก็คือ เธอไม่สังเกตเหรอ ลักษณะพลังบำเพ็ญของจือเซวิน คล้ายกับของนางฟาฮิมะ จะให้ฉันไปหานางฟาฮิไหม สอนจือเซวินนะ ก็ได้งั้นเธอไปหานางเถอะ ดีงั้นฉันรอคำนี้จากเธอ จือเซวินเซินเซิน คุณปู่พาเธอไปเล่น ไปกันเถอะ พอดีใช้โอกาสนี้ ให้ลูกสาวทำให้เสร็จ เปลี่ยนพลังมารเถอะ ระบบออกมาเร็ว
快出来！
เจ้าของ เธอจำฉันได้ในที่สุด อย่าพูดมาก ให้ฉันพลังบำเพ็ญเป็น2 เท่า ต่อโลกนี้ ไม่มีผลอะไรใช่ไหม โลกไม่อ่อนแอขนาดนั้น
世界没那么弱。
งั้นก็ดี ซานซาน พ่อ พ่อฉันรู้สึกอุ่นมาก เธอนี่ใจดีจริงๆ บังคับให้เด็กเปลี่ยนพลังเทพให้เป็นพลังมาร นี่ต้องใช้พลังบำเพ็ญไม่น้อยเลยใช่ไหม ไม่มีทางเลือก ตอนนี้ฉันมีพลังบำเพ็ญมาก พ่อ ทำไมพลังบำเพ็ญของฉันเปลี่ยนเป็นพลังมาร ไม่เพียงแต่ไม่มีการสูญเสีย ยังเพิ่มระดับพลังบำเพ็ญขึ้นอีกหนึ่งขั้น นั่นคือความสามารถที่เป็นเอกลักษณ์ของพ่อ ตอนนี้คุณออกไปข้างนอก ก็จะไม่ดึงดูดความสนใจแล้ว ใครจะคิดล่ะ ที่เคยโด่งดังในอดีตจักรพรรดิแห่งราตรีนิรันดร์ปัจจุบันกลับกลายเป็นพ่อที่มุ่งมั่นในการเลี้ยงดูลูกสาว ลูกเก่าเอ๋ย ลูกน้องของฉันอยู่ที่นอกเมือง พบคนจากดินแดนเทพคนหนึ่ง คุณอยากดูไหม ดินแดนเทพ งั้นเอามาที่นี่เลย ซูหยุนอี พี่เขย ฉันมาที่ดินแดนมารเพื่อมาหาคุณโดยเฉพาะ หา พี่สาวทำผิด แต่ฉันไม่ใจร้ายพอ พวกคุณก็แยกทางกันเถอะ ดังนั้นจึงได้นำมาให้ เวทส่งเสียง คุณสามารถติดต่อกันแบบตัวต่อตัว ก็ได้ สัญญาเดิมพันครึ่งเดือนได้มาถึงแล้ว ถึงเวลาที่จะได้เห็นผลแพ้ชนะแล้ว ดีมาก งั้นฉันจะเปิดเวทส่งเสียง ดี ลู่ชิงอัน คุณยังกล้าส่งเสียงถึงฉันอีกเหรอ คุณแพ้เดิมพันแน่นอน รีบส่งลูกสาวสองคน กลับมาให้ฉัน คุณคิดได้ดีนะ วันนี้จะให้คุณได้เห็นกันสักหน่อย พลังของลูกสาวสาวมาถึงแล้ว พี่จือเซวิน ฉันได้ตามคำแนะนำของแม่ ได้เลื่อนขั้นไป3ระดับเล็กๆ อิจฉาใช่ไหม ตามแม่คือทางที่ถูกต้อง3ระดับเล็ก 3บาปเล็ก ฉันได้พัฒนาขึ้นจริงๆ เต็มที่ทั้งไฟและน้ำแข็ง เต็มที่1ระดับใหญ่ นี่มันเป็นไปไม่ได้ จือเซวิน พลังบำเพ็ญของเธอ ทำไมถึงเปลี่ยนเป็นพลังมารได้ เป็นพ่อที่ช่วยฉัน พ่อบอกว่าในทั้งทวีปฉางหยุน มีเพียงเขาที่ทำได้ พ่อคือจักรพรรดิแห่งมารที่เก่งที่สุด จะเป็นไปได้อย่างไร แม่ดูสิ เซินเซินชอบเรียนรู้แล้ว ทักษะใหม่ด้วยนะ อะไรนะ แม้แต่เมียวเมียวก็เรียนรู้พลังมารได้ ลู่ชิงอัน ต้องใช้ ราคาแพงมากใช่ไหม ให้ฉันเดาดู หรือว่าได้ตกลงไปในระดับทำให้เธอผิดหวัง พลังบำเพ็ญของฉันไม่ลดลงแต่เพิ่มขึ้น ดีมาก ลูกเก่า ตอนนี้เธอเก่งกว่าก่อนแล้ว ก่อนหน้านี้ก็สามารถเจาะเข้าไปในดินแดนมารได้ ตอนนี้ทั่วทั้งโลก ยังมีใครเป็นคู่ต่อสู้ของเธออีกไหม นี่เป็นไปไม่ได้ เธอให้พลังเวทกับลูกสาวสองคน พลังเวทที่เปลี่ยนแปลง จะเป็นไปได้อย่างไรที่ง่ายขนาดนี้ เธอต้องใช้วิธีการอื่นแน่ๆ จะคิดยังไงก็ช่างเถอะ ไม่ได้ ฉันต้องการชนะเดิมพันแทนแม่ พลังบำเพ็ญในช่วงเวลานั้นไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือ ดาบวิเศษที่แม่ให้ฉัน พี่สาวเธอไม่มีใช่ไหม นั่นก็แค่อาวุธระดับ10ชั้นต่ำที่พ่อให้ฉัน แต่เป็นดาบวิเศษระดับ10ชั้นยอด อาวุธเทพที่ไม่มีใครเทียบได้ ในโลกนี้จะมีสมบัติเช่นนี้ได้อย่างไร อาวุธจะคมแค่ไหน ก็ยังสู้เกราะป้องกันตัวที่ช่วยชีวิตไม่ได้ อัญมณีป้องกันใจที่แม่ให้ฉัน สามารถป้องกันการโจมตีจากระดับจักรพรรดิและต่ำกว่า การโจมตีเต็มกำลัง พี่สาว สมบัติเช่นนี้เธอไม่มีใช่ไหม ฉันไม่มีเกราะป้องกันตัวที่ดีจริงๆ สุดท้ายก็สามารถช่วยแม่ได้บ้าง เกราะป้องกันตัวเหรอ ฉันมีโดนัทนะ ลู่ชิงอัน เธอเคยยากจนก็พอเข้าใจ ไม่คิดเลยว่าตอนนี้จะเอาของกินมา หลอกเมียวเมียวว่าเป็นเกราะป้องกันตัว พี่สาว ด้วยพลังของพี่เขย จะหาเกราะป้องกันตัวที่ดีให้ จือเซวินและเมียวเมียวไม่มีปัญหาเลย แต่พี่เขยเพิ่งกลับมาจากดินแดนมาร เชื่อว่าไม่นาน พี่เขยก็จะสามารถให้พวกเธอสองคน เตรียมเกราะป้องกันตัวได้แล้ว เขาไม่คู่ควรที่จะเป็นพ่อเลย ตอนนั้นการแยกทางกับเขาเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง พ่อให้ฉันจริงๆ โดนัทเป็นเกราะป้องกัน ไม่เชื่อก็ลองดู อะไร เพียงแค่ผ่านเสียง เห็นเกราะเหล่านี้ ก็ทำให้หยกป้องกันใจของฉัน เกิดความเสียหาย เกราะนี้มีระดับสูงถึงระดับไหนกันแน่ เกราะระดับ10ที่ไม่มีใครเทียบได้ ลู่ชิงอัน จะมีของดีแบบนี้ได้อย่างไร อาวุธและเกราะล้วนเป็นสิ่งที่ฉันเคยสวมใส่ในอดีต ตอนนี้แค่ให้กับลูกสาว ใช้จัดการสักหน่อย รออีกสักพัก ฉันจะให้พวกเธออีกครั้ง เพื่อฝึกฝนให้ดียิ่งขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับสมบัติของพี่สาวและน้องสาว แม่ให้ฉัน ชัดเจนว่ายังได้กว่าเยอะ ระดับพลังบำเพ็ญของฉัน ก็ยังสู้พี่จือเซวินไม่ได้ หรือว่าฉันตามแม่ จริงๆแล้วผิดหรือ พี่เขยกลับลึกลับซับซ้อนเช่นนี้ นี่มันมีพลังอำนาจเช่นนี้ได้อย่างไร แค่2ชิ้นเมื่อกี้นี้ ของวิเศษระดับ10ที่ไม่มีใครเทียบ ดินแดนเทพยังไม่มี ข้อตกลงเดิมพันเจ้าพ่ายแพ้ ลูกชายคือเจ้าส่งมา หรือว่าข้าจะไปนำเขามา ไม่ ข้าไม่เชื่อว่านี่เป็นเรื่องจริง ต้องเป็นเจ้ากับหยุนอี สองคนร่วมมือกันหลอกข้า ข้อตกลงเดิมพันเป็นโมฆะ นี่ ผู้หญิงคนนี้จะเล่นตุกติก แต่ข้าจะต้องนำลูกชายกลับมาในสักวัน พี่สาวไม่เชื่อข้าเลย แต่สองหลานสาวสามารถตามพี่เขยไป ก็เป็นโชคชะตาของพวกเธอ ชิงอัน สวัสดี ชิงอัน ชิงอัน ไม่ได้พบกันมานานถึงพันปี เจ้าก็ยังหล่อเหลาเช่นเคย ไม่ได้เจอกันนาน เจ้าหายไปไหนนานขนาดนี้ ดินแดนเทพ ข้าก็ไปดินแดนเทพเพื่อหาท่าน ตอนที่ข้าไปหาท่าน ถูกผู้เชี่ยวชาญที่นั่นโจมตี เกือบตายที่นั่น เจ้าสบายดีไหม เจ้าห่วงใยข้าได้ดีมาก แต่เซียวชิงอี้ได้ช่วยข้ารักษาบาดแผลแล้ว ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว ป้ามือของท่านเย็นมาก ช่วยข้าทำให้แตงโมเย็นหน่อยได้ไหม แช่แข็งแล้วอร่อยกว่า แน่นอนว่าทำได้ คุณน่ารักจริงๆ คุณมาจากไหน เธอคือของฉัน อะไรนะ ลูกสาวของคุณ คุณแต่งงานแล้วเหรอ ใช่ ฉันแต่งงานที่ดินแดนเทพ มีลูกแล้ว ชื่อเซวิน เมียวเมียว เรียกว่าป้าเซวิน สวัสดีป้าเซวิน โอ้สวัสดีทุกคน
你们好。
ไม่รู้ผู้หญิงที่สวยงามขนาดไหนกันนะถึงจะทำให้คุณหลงรักเธอได้แยกทางกับฉันแล้ว ลูกชายอยู่กับเธอฉันพาลูกสาวสองคนกลับไปยังดินแดนมาร
和离？
นั่นน่าเสียดายจริงๆ
太可惜了。
รอยยิ้มบนใบหน้าของป้าเซวีนไม่สามารถเก็บอารมณ์ไว้ได้ดูเหมือนว่า1,000 ปีนี้ยังคิดถึงลู่ชิงอันอยู่ถ้าทั้งสองคนสามารถอยู่ด้วยกันก็ไม่เลวคุณลุงตัวเล็กคุณพูดอะไรอยู่ฉันหมายถึงเด็กสองคนนี้ยังอายุน้อยไม่มีแม่ดูแลน่าสงสารจริงๆเด็กผู้หญิงสองคนนี้น่ารักและเชื่อฟังเธอยังเป็นลูกสาวของลู่ชิงอันทำไมฉันไม่ถือว่าพวกเธอเป็นลูกสาวที่รักของฉันสองสาวน้อยต่างก็ไม่สามารถห่างจากฉันได้แม่เลี้ยงของพวกเธอฉันจะต้องทำให้ได้